สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หมู่แล้วเฮง ปีขาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดเคล็ดมูเตลูสำหรับท่านที่เกิดในปีขาล หรือว่าปีเสือต้อนรับปีมังกร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีขาลหรือว่าปีเสือค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นปีขาขึ้น ค่อนข้างโชคดีในเรื่องของหน้าที่และการงาน การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่คนปีเสือหรือว่าปีขาลจะได้พิสูจน์ฝีมือ จนเป็นที่ยอมรับ ในเรื่องการงานก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าค่ะ ทีนี้มาถึงเคล็ดลับเสริมดวงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอแนะนำให้ท่านที่เกิดปีขาลหรือว่าปีเสือ หาโอกาสไปสักการะพระประธาน หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ไหว้พระแก้วมรกต วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือจะเป็นพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก หรือจะเป็นพระพุทธสิหิงค์ วัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะคะ ขอแนะนำเลยว่า เคล็ดลับนิดเดียวก็คือให้คนปีขาลหรือว่าปีเสือนั้น ตั้งใจสวดมนต์ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมาลาโทษ และขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาและคุ้มครอง นำพาความเจริญมาสู่ชีวิตของท่านที่เกิดปีขาลหรือว่าปีเสือ ส่งผลดีตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ชาวปีขาลหรือว่าปีเสือเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเคล็ดมูเตลูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดปีขาลหรือว่าปีเสือนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ